หงายหลังแต่งซะละ หงายเงือบ
โอ้ ถ้าหงายเงือบลงเจ้าสิซอยข่อยบ่เนี่ย
ครับผม
มันซอยบ่ทันเนี่ย
พบกับลูกอีสานอีกในช่วงที่2นะครับลูกหลาน3คนนะครับ
ครับ
ไอ้ทับไอ้ขาบนะครับ
และไอ้เข็บไม่มา
ส่วน ไอ้จอมสัง
ที่จอมสังสิแต่เรามีขาบกับต้องมีเข็บน้ำหนด
โอ้ยเมื่อคืนเดี๋ยวคอยรุ่นอยู่ตัวโกงนะครับ
ข่อยรับก่อน
ระวังพอทับกับไอ้แป้งโอ้โห
เจ้ารุ่นน้ำเขา
นะครับ
เขากอดอยู่ในจอเจ้าของกับอุ้ยมีความสุขอยู่นอกจอ
มีความสุขว่าเจ้าของเป็นบักทับ
บัดบทเขาตีเมเนียนเขาขาเมเนียนในอาญาหลักข่อยกันน้ำตาย้อยลงอุ้ยจะมันอินน้ำหนังมันแม่ข่อยก็เป็นตั้งแต่กี้นี่เบิ่งละครวิทยุคณะสยาม81หรือคณะเกศทิพย์อาทรพาธีพัฒนะวรินดาเกษริไพโรจน์เฉียวชอุ่มวิชาภาพุ่มโกศลภูมิพันธ์อรามพงษ์เสกสิทธิสุรศรีชาตรีเทิดบุญสุขสมบูรณ์ประพฤติดีศักดิ์สยามยอดยิ่งสมหญิงวิริยาดวงตาช่ำช้อยสีน้อยสุขเสืบศรีดอนเดชากัลยาสุวิมลอิทธิพลอำนวยพงศ์ปราการวงกฎอุ้มยศสุริยันและรัตยาบุญแล้วคอยจื้อเนี่ยมาเด้อ
ครับ อืม ครับ
คอยติดละครวิทยุน้ำอีแม่อีแม่ผ้าเบิง
แต่ก่อน เนี่ยจะมีวิทยุนะครับอยู่ตามท้องไห้ท้องหน้าครับ
ไปใส่กับไพ่ไปน้ำ
ครับนักจัดรายการก็ฟังเพลงขอเพลงนะครับเขียนจดหมายไปขอเพลงนะครับสมัยก่อนว่ามีโทรศัพท์เด้บอกจริงกลางคือสมือนี่ส่วนจดหมายสิไปฮอดเป็นเดือนเป็นปีนะครับถ้าฟังของเจ้าของเงิน
ครับ อ่ะพี่น้องครับเขามาอยู่ช่วงที่สุดในโลก
ครับ
พี่น้องครับอยากรู้ว่าครับ อันนี้คือนักโบราณคดีนักชีววิทยาและก็นักมนุษยวิทยาหรือนักกายวิภาคศาสตร์เพิ่นได้มีความเห็นนะครับเกี่ยวกับ ทวีปแอฟริกาเนี่ย เป็นแหล่งกำเนิดของมนุษย์ยุคแรกๆตะกี้ผมก็บ่เคยรู้มาก่อนคือมนุษย์ยุคแรกๆเนี่ยนะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปแอฟริกา
อืม
ทวีปแอฟริกานะครับคือเพิ่นไปพ้อหลักฐานเนี่ยจ้าเถอะ
ครับ
ไปพ้อหลักฐานคือไปพ้อโครงกระดูกแล้วก็หัวกะโหลกของมนุษย์วานอนนะครับหลังเจียกันเบิ่งคือคนหลังเจียกันคือลิงนี่ไหม
อืม อืม
นะครับซึ่งเพิ่นเว้ากันว่า มนุษย์วิวัฒนาการมาจากสัตว์ สกุลลิงใหญ่เมื่อประมาณ4 ล้านปีมาแล้ว ตั้งแต่กี่อยู่ทั้งต้นไม้แล้วก็เริ่มลงมาจากต้นไม้จากเดิมเนี่ยเดิน4ขาก็คือเอามือยางแล้วก็เหลือแค่2ขานั่นก็คือชนิดของที่คนเอื้อนกันว่า
ครับผม
ออสตา โลพิเทคัสออสตาโลพิเทคัสพี่น้องเบิ่งรูปนะครับแล้วก็ต่อมาได้วิวัฒนาการมาเป็น โฮโมฮาบิลิสโฮโมฮาบิลิสก็เริ่มยาง2ขาจาก4ขามาเป็น2ขาแล้วก็ยืนตัวตรงได้เลยจากยืนตัวตรงได้เลยจ้าเถาะอันนี้ก็คือเวลาประมาณ2,500,000
อืม
ปีมาแล้ว แล้วก็เวลาต่อมาอีกครับพี่น้องครับมีวิวัฒนาการพัฒนามาเป็นโฮโมอีเลสตัสโฮโมเอเลสตัสหรือมนุษย์ ที่ยืนตัวตรงได้
อืม
และมีความเฉลียวฉลาด เจ้าว่าดีบ่เอา
ครับ
อันนี้ก็คือข่อยว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วบัดนี้ได้จ้าทวีปแอฟริกาเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นทวีปที่ใหญ่อันดับ2ของโลกเลย ทวีปที่ใหญ่ที่สุดก็คือทวีปเอเชียของพวกเขา
อืม
นะครับทวีปแอฟริกาเนี่ยแบ่งภูมิภาคของทวีปนี่ออกเป็น5ภูมิภาค ได้แก่แอฟริกาเหนือ
อืม
แอฟริกากลางแอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาใต้ แต่ว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดโอ้หลายเลยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 20 30ล้านตารางกิโลเมตรผู้ใดจ้าเถาะ
อืม
นะครับแล้วประเทศที่เป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือประเทศซูดาน แล้วก็ภูมิภาค มีพื้นที่หลายกว่าหมู่ในก็คือแอฟริกาเหนือแอฟริกาเหนือนี่มีพื้นที่ประมาณ8ล้านกว่าตารางกิโลเมตร แล้วก็ภูมิภาคที่เป็นพื้นที่เล็กที่สุด ก็คือแอฟริกาใต้มีพื้นที่หน่อยกว่าหมู่
ครับ
ในหาโซนในหาภูมิภาคนี้ คำถามก็คือว่านะครับพี่น้องครับทวีปใดคือถิ่นฐานในการกำเนิดมนุษย์ยุคแรกๆก็คือทวีปแอฟริกา
อืม
บ่แม่นทวีปเอเชียเฮา
ครับผม
แล้วก็มนุษย์เนี่ยสื่อวิทยาศาสตร์เพิ่นบอกวางสิครับเป็นภาษาอังกฤษ Homo sapiens Homo sapiens ซึ่งแปลเป็นภาษาละตินก็แปลว่าผู้รู้และผู้ฉลาด
อืม
แล้วก็เป็นสปีชีส์เดียวกันในสกุลนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ตายไปหมดแล้วก็คือเหลือแต่มนุษย์ซุ่มลิงตายไปหมดแล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเจ้าก็ต้องภาคภูมิใจที่เจ้าถือว่าเป็นสัตว์ แต่ว่าเป็นสัตว์
ที่ป
ประเสริฐ
อืม
มันมีสัตว์เดรัจฉานกับสัตว์ประเสริฐสัตว์ประเสริฐคืออะไรสัตว์ที่มีคุณธรรมมีธรรมะนะครับพ่อแม่กับลูกบ่ได้นอนน้ำกันเนี่ยแต่ว่ากันหมูหมากาไก่เนี่ยสัตว์เดรัจฉานไม่มีศีลธรรม
ครับ อืม ครับ ครับ
ไล่ฟัดกันน้ำว้ายน้ำถนนหนทางเลยผู้ลังคนเป็นนางมันอุ้ยกูอยากเกิดเป็นหมาได้ไหมกูอยากเกิดเป็นไก่ได้ไปยัง
ครับ
มันไม่ดีครับพี่น้องครับอย่าไปคิดแบบนั้น
อืม
บาดนี้เกษตรกรดีเด่นประจำปี 2557 เขาต้องนำมาเสนอนะครับคุณค่าความมีประโยชน์ของคนที่ขยันหมั่นเพียร
อืม ครับผม อืม
ชื่อว่านายสุรชาติประสงค์สรรเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2557 สาขาการใช้วิชาการเกษตรดีเหมาะสมกับพื้นที่นะครับ พี่น้องไปเบิ่งภาพกันเลยนะครับอันนี้คือจากสำนักวิจัยและกับพัฒนาเกษตรเขต4จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเอาภาพมาออก นายสุรชาติอยู่บ้านเลขที่141หมู่12ตำบลพระพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัด
โคราช
โคราชหรือนครราชสีมา
อืม
อันนี้เบอร์โทรศัพท์เพิ่นนะครับพี่น้องเฮ็ดจังไหนนอข่อยสิปลูกพืชปลูกข้าวปลูกหน้าปลูกมันสำปะหลังไรนาสวนผสมตามนโยบายของพ่อหลวง
ครับ อืม ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงทำอย่างไรถึงจะประสบผลสำเร็จ
บ่ บ่มีทุกข์ บ่มีทุกข์
ครับ
โทรไป
083 353 2674 083 353 2674 คนดีเราต้องชื่นชมกัน
อืม ครับผม
ภาษาอีสานวรรณคำขอเสนอคำว่าฉี่ไก่โก ฉี่ไก่โกเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง
ฉี่ไก่โก
ภาษากลางเนี่ยเขาเรียกจิ้งเหลน
โอ้โห
แต่ภาษาอีสานเขาเรียกฉี่ไก่โก
ครับผมจิ้งจกเดซัน
นะครับ จิ้งจกอ่ะก็คือตุ๊กแกจิ้งจกเนี่ยคือจีเกียม
ขี้เกียมนะครับ
จิ้งจกคือจีเกียมแต่ว่า
บ่แม่นจิ้งเกียมเด้
บอครับว่าเป็นจิ้งเกียมฉี่ไก่โกเนี่ยก็คือจิ้งเหลนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
อ๋อ นะครับ
ที่คนภาคกลางเรียกว่าจิ้งเหลนก็คือฉี่ไก่โกครับจ้าท้อครับ
ครับผมอ่ะมาไปข่าวข่าวพี่น้องครับฟังความสมมันสิเสียเกลือมือละลายหอเพิ่นว่า
ครับ
ฟังความสับความซอมันสิเสียสู่ผู้ฮักกันนะครับ
ครับผม
ฟังหูไว้หูคันบ่เห็นกับตาก็จะพึ่งไปปักปั๊มเขานะครับเห็นมากับตาสองตานี่นั่นแหละครับก็จังว่ากันไปนะครับ
ครับ ครับ
แฉคลิปแหละเอาสันเพิ่นว่าแหละจังได๋เนาะบาดนี้ขอโทษขออภัยนะครับคลิปนี้นะครับผู้กำลังสิกินข้าวกินน้ำนะครับบ่สิพี่น้องพ้องไปกำลังเบิ่งโทรทัศน์อยู่นอนในหัวปลาแปะซะว่าซั่นเพิ่นว่า
ว่า
ลูกจ้างกันแกล้งโอ้นะครับ จากกรณีมีการเผยแพร่คลิปนอนในหัวปลา ของแกงส้มแปะซะระบุว่าเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายโอ้ทางหนองคายบ้านเฮาตัวปญจา
ครับ
กำลังตบออกอยู่เห็นบ่ต่อมาผู้สื่อข่าวเพิ่งก็ได้นำคลิปดังกล่าวนี่ไปให้กับนายแพทย์วิวัฒน์นะครับวิวัฒน์
ก่อวิริยกมล
กวิริยกมลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายตรวจสอบก็พบว่าเป็นหนอนแมลงวันครับพี่น้องแมลงวันบ่แม่นแมลงวันธรรมดาแมลงวันหัวเขียวเลยว่าซั่นว่า
ยกทัพแมงวันเราเป็นตอมจี แต่อย่าลองต่อ
<laughs> เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเกิดจากกระบวนการเก็บรักษาวัตถุดิบไม่ดีพอจึงได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนโลกนะครับและก็เจ้าหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านที่เกิดเหตุแล้วพญาจาโอ้โหตุ่มฟออกหนอนที่ใส่ระบาดนี่นะครับนายแพทย์วิวัฒน์เพิ่งกะกอนายแพทย์วิวัฒน์เพิ่งกะกอสั่นนายแพทย์วิวัฒน์เพิ่งกะว่าจังซี่นายแพทย์สาธารณสุขเพิ่งกะว่าจังซี่พญาจา
ครับ ครับ
เปิดเผยว่านะครับทีมงานสอบสวนโรคไล่ รายงานผลการตรวจสอบแล้ว เกิดจากลูกจ้างในร้านนี่ครับโกรธเคืองเจ้าของร้าน ที่ดุดาตั้งแต่วันเสาร์ที่7 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งในวันนั้นนะครับมีกลุ่มทัวร์มารับประทานอาหารที่ร้านแห่งนี้พอมาถึงวันอาทิตย์วันเกิดเหตุนะครับลูกจ้างก็ยังโกรธด้วยครับเครียดขามวันขามคืนเลยนะครับเครียดหน้าดำหน้าแดงโอ้มาเครียดขักเครียดแน่แต่ว่าปาดอีดังเก้าที่นี่ไหม เมื่อถึงมีลูกค้าสั่งแกงแปะซะนะครับก็จึงได้นำเอาหัวปลานะครับ กับก้างปลาที่แยก <laughs> ครับ
เป็นไปทั่วเทียบเนาะ
ที่ มึงละวัสกมานะครับเลยเอามาต้มเลยนะครับ
อีนี้แล้วมันติเครียดสีขมให้กับเจ้าของร้านกระซาม
เป็นจังไดบานเนี่ย ครับ
ด้วยจรรยาบรรณของกุ๊กด้วยจรรยาบรรณของผู้บริการก็คือผู้เสิร์ฟก็ต้องมีหัวจิตหัวใจ ให้นึกถึงว่ามนุษย์คนที่เขามากินมารับประทานเขาก็เป็นคน
ครับ
ถ้าหากว่าเขาพอเห็นเขาไปกินหนอนเข้าไปเสื้อโรคเขาสู้ร่างกายอันนี้ขอตำหนิจังหน่อยนะครับไอ้เรื่องโกรธก็คือเรื่องโกรธมันก็ต้องคุยกัน
ครับผม อืม ครับ
ถามกันโกรธกันเรื่องอะไรเคลียร์กันแต่ว่าบ่แม่นว่าสิมาแกล้งกับลูกค้าที่บ่รู้อีโหน่อีเหน่ที่ว่าเฮ็ดบ่เหมาะสมนะครับ
ครับผม อืม ครับผม
ทางร้านก็ต้องรับผิดชอบผู้ที่เฮ็ดก็ต้องถูกไล่ออก
ครับถึกไล่ออกไปแล้วนะครับถึกไล่ออกไปแล้วนะครับ
มันจังสิสะสมครับ ครับผมบ่เหมาะสมอย่างยิ่ง
แต่ว่าที่เขาไปกินอาหารร้านใดก็ต้องพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องครับเพราะว่าทุกมื้อนี้แม่ค้าแม่ขายนี่ก็บ่ธรรมดาอยู่นะครับ
ครับ ครับแล้วก็
คอยไป
หัวเสีย
เออ
บ่แม่นให้ลูกค้าให้ลูกน้องมารับบ่
ครับ
แล้วบัดนี้ปลาจะมันโดนไปมันจังสิมีหนอน
แมน
ถ้าปลาเจ็บในห้องฟิตแช่เย็นมันคือจะมีหนอน
เออ ครับ
พอปลามีหนอนเอามาจะใส่เพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์ให้ดีๆ
ย่างปลานิ่นเผาเกลือจังสิพ่อใหญ่จาผมหูอยู่เด้ครับว่าปลาตัวใดย่างไม่ปลาตัวใดย่างเก่านะครับปลาตัวย่างขามือสองมือนี่มันสิตัวแปรตัวซีดนะครับเนื้อมันสิแห้งนะครับอย่าเอามาขายครับขายบ่เบิดก็แจกพี่แจกน้องไปหรือขายถูกกว่านั้น
ครับ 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 ครับ
ปิ้งไก่จังสินะครับขายมื้อนี้บ่เบิดนะครับมื้ออื่นเอามาอุ่นใหม่ครับ
ครับ
ปลาดุกจังสินะครับพ่อใหญ่จาพงตัวท่อแขนนี่เหลือท่อปมือนี่ครับย่างแล้วย่างอีกผู้ใดเขาสิไปซื้อ
แมน ครับ โอ้ย
ข่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่
เฮ็ดไปทั่วทีบ
ข่อยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข่อยกำลังสั่งอยู่นะครับนั่งกันว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆแล้วครับไอ้นายรับเส้นอะไรดีสั่งกี่บุกแล้วมาเสียดด่ากันสิไปยิบเส้นก๋วยเตี๋ยวข่อยเนาะข่อยก็บ่เอาขี้แมวมันแล้ว
ครับ ยังใครอยู่เนี่ยหมอหนึ่งเนี่ย
ผมบ่แม่นขอโทษขออภัย
เฮ็ดโรตีไหมเฮ็ดโรตีบึบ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 อยู่สิไหม
เออ
เฮ็ดโรตีไปข่อยก็สะอาดสะอ้านดีนะเนี่ย บัดเฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้พอขายเรียบร้อยแล้วย่างไปปัสสาวะหรือไปเหี่ยวไหมไปเยี่ยวมาใหม่ๆไหมบัดนี้เจ้ามาเสร็จมือรวยมือบ่ลักมาแพงโอ้ยข่อยบ่กินแมวแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมกลับมารับนะข่อยบ่เอาแล้ว
ครับ เออ ครับ ครับ ไอ้นายรับเส้นอะไรดี
ไปเยี่ยวเนี่ยมือจับจูตัวเองอะไม่ล้างเนี่ยมันสกปรกนะ
เออ
ข่อยเหลียวเห็นอยู่ข่อยสร้างแล้วเดี๋ยวพี่ผมไปธุระเดี๋ยวผมกลับมารับนะพี่นะเดี๋ยวผมมาจ่ายตังค์ข่อยไปแล้วข่อยหนีเลยตอนนั้นข่อยก็ฉีดยาที่กันเนาะ
ครับ อืม อืม มันข่อยนี่กิน
เอาบัดนี้ครับร้อยตำรวจโทจำลอง
ข่อยกินแต่อาหารอิตาเลียนอืม
ครับผมร้อยตำรวจโทจำลองดวงพรหมร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเหล่าหลวงจังหวัดบึงกาฬครับได้รับแจ้งเหตุว่า ช้างป่าเนี่ยลงมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ภูวัวนะครับมาทำลายชาวสวนยางพาราที่กำลังกรีดยางอยู่ที่สวนนะครับห่างจากหมู่บ้านหนองแสงหมู่ที่4ตำบลทาดอก คำครับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดหนองคายครับบัดนี้กลับไปเบิ้งครับจังหวัดบึงกาฬขออภัยครับจังหวัดบึงกาฬเป็นแยกแล้วไปที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ1 กิโลเมตรพร้อมด้วยพันตำรวจตรีบัญญัติสุริยการนะครับรักษาราชการแทนสารวัตรใหญ่ตำแหน่งสมนีก็คือเทียบเท่าหัวหน้าสถานีก็คือรองผู้กำกับนั่นเองแต่ว่าอันนี้เพิ่นบอกว่ารักษาราชการแทน สารวัตรใหญ่แพทย์เวรโรงพยาบาลบึงโขงหลงหน่วยกู้ชีพอบต.ท่าดอกคำ นะครับอันนี้ยุบเป็นหน่วยอาสาแล้วก็มีหน่วยอาสากู้ภัยสว่างศรีวิไลอยู่ที่จุดบึงโขงหลงกับมีนายทวีปคำแพงครับเป็น ถือว่าเป็นเมืองหัวหน้านะครับนายทวีปคำแพงเมืองหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวเพิ่นก็เลยฝ้าวไปหมองเกิดเหตุนะครับก็เป็นสวนยางพาราก็ไปพบศพนางสาวอภิญญาอินทรักษาอายุ37ปีครับไปเบิ่งสภาพศพใบหน้าไปเบิ่งศีรษะโอ้หัวแตกหัวเตือนครับมีเลือดไหลอาบ
อืม
อาบเลยนะครับแล้วก็แผลเวอะวะใหญ่ประมาณ8 นิ้ว โอ้มีโทษแผลอยู่ต่างเท่าอยู่หอดหลัง
ครับ
รอยฟกช้ำโอ้เป็นตารู้ตนสัตว์
ขอแสดงความเสียใจนะครับ
ครับคิดเบื้องโลดสร้างเหยียบพี่น้องครับเป็นตารู้ตนแล้วก็ทางนายเสวยอินทรักษาอายุ59
ครับ
ปีซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายเพิ่นบอกว่าเมื่อก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ออกจากบ้านไปมากรีดยาง
อืม
ประมาณตี 3กับลูกสาวโดยกรีดยางกันคนละแถวห่างกันประมาณ50 เมตรไม่จ่าต่อมันห่างกัน
อืม
แล้วก็ต่างคนต่างทำหน้าที่กรีดยางไปเกือบประมาณตี 5ได้ยินเสียงลูกสาวตะโกนว่าพ่อพ่อสร้างมาหนีเร็วสร้างมาแล้วพ่อหนีเร็วว่าท่านว่าจังหวะที่มองตามหาลูกนะครับเห็นสร้างเนี่ยมันคว้าตัวลูกสาวได้แล้วก็เวียงฟาดกับต้นยางแล้วก็ทืบเหยียบเห็นลูกสาวตายย่างหน้าอาดาแต่ก็บ่สามารถจะเข้าไปซอยเหลือลูกสาวได้ได้ที่สุดมันทำลายแล้วมันก็ย่างนี้แสดงว่าสร้างมันตกมัน
อืม ครับ อืม
นะครับพ่อก็ขอแสดงความเสียใจนำโอ้เรื่องบ่อยากให้เกิดเนาะ
ครับ นี่แหละครับขาใหญ่เขาครับขาใหญ่ครับขันมา
ครับผม
โดยที่เขาเห็นเขาก็สิได้หนีท่านนะครับขาใหญ่ขันร้อยมาสิครับหนีบ่ท่านนะครับ
ครับ แต่ว่าบางคนนะข่อยก็จักสิเสือซ้ำใดเพิ่นว่าถ้าเห็นสร้างอย่าวิ่ง
อืม
ให้ยืนจ้อง อันนี้ถ้ามันตกมันแล้วเถื่อมันจ้องมันก็เหยียบแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอันนี้คือพวกนักอนุรักษ์บ่ว่าจะเป็นนายสัตวแพทย์อันนี้เพิ่นเว้านะครับหมอหลอดเราสิเว้าอยู่บ่เศร้าเด้
ครับ ครับ อืม
นะครับหมอหลอดเราสิบอกให้ยืนนิ่งๆเดี๋ยวความสงบ นะครับให้ความสงบมันก็สินิ่งคือกันแต่ถ้าเฮาวิ่งหรือแล่นมันไหลทันทีเลย
ครับ อืม อืม
คือลางเทื่อน่ะเห็นหมีกับเห็นช้างกับเห็นเสือเขาให้เฮาเฮ็ดโตลักษณะใหญ่ๆ มันสิได้กลัวคือกัน
อืม
อีหลีแล้วช้างกับเสือกับย่านกันคือกันเด้
ครับ
ในบางโอกาสบางครั้งถ้าช้างตกมันเสือก็กลัวสิงโตก็กลัวแต่ถ้าหากว่าช้างอยู่ในลักษณะปกติเสือกับลุ่มกินช้างได้คือกันมันต่างเก่าต้องยังเชื่องซึ่งกันและกัน
อืม อืม ครับผม
นะครับอันนี้มันมีศัพท์อันหนึ่งคือลักษณะเสือเนี่ยตัวผู้หรือผู้ที่ใหญ่ที่สุดเขาเรียกเจ้าฝูงนะครับแต่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยสิงโตเขาเอิ้นเจ้าฝูงแต่ว่าขันเป็นหมาป่าไฮยีน่าเนี่ยเขาบ่ได้เอิ้นเจ้าฝูงเนี่ยขันตัวแม่คุ้มเนี่ยเขาเรียกแม่นายของฝูง
อืม ครับ
แม่นายของฝูงแต่ถ้าเป็นตัวผู้เขาเรียกจ่าฝูงถ้าเป็นตัวเมียเขาเรียกว่าแม่นายของฝูงโดยเฉพาะฝูงนั้นจะไม่มีตัวผู้เลย
อืม ครับ อืม
นะครับอันนี้มันแตกต่างกันนะครับ
ครับผมเวลากสิเบิดแล้วพ่อใหญ่จานะครับการนินทาว่าไล่นี่เป็นเรื่องของเขาครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
การให้อภัยเป็นเรื่องของเฮานะครับพี่น้องครับให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ
แมน
คันหัวโชคดีนะครับบ่ถือดอกหวยนะครับคันอยากรวยก็ให้ทำมาค้าขายนะครับขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องอ๋อยนะครับป้านางนะครับพี่พรกำลังให้ติดตามรับชมรับฟังแต่ก่อนเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นเพิ่งสิเบิ่งมือนี่เป็นมือแรกนะครับเพิ่นบอกว่าอยู่ช่องไหนผมก็เลยไปบอกเพิ่นว่าฟ้าวันใหม่อยู่ช่องใด
ครับ ครับผม บางครั้งเนี่ยเล่น Facebook ไปเนี่ยเพื่อนกลุ่ม
ครับ
Facebook เขาเคยเห็นจ่าพงแต่เขาไม่รู้ช่องฟ้าวันใหม่นะผมก็บอกว่าคือเคยเบิ่งมีจานดำบ่
ครับผม ครับ
ถ้าจอจานดำเนี่ยคือจานดำกับช่อง210นะครับแล้วก็เป็นบ่210นี่เนาะ
อืม ครับผม
210และ246 แล้วพี่มีจานส้มไหมถ้าจานส้มช่อง23และ63เดี๋ยวนี้ก็เริ่มก็คือทุกรายการก็ต้องซอยกันประชาสัมพันธ์จังซี่นะครับ
เออ ครับผม ครับผมอ่ะมื้อนี้อำลาพาจากมื้ออื่นนะครับมาพอกับลูกหลาน3คนใหม่นะครับมื้อนี้น้องขาบนะครับน้องขาบอันนี้น้องทับนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ